มาหาเบานี่สงสัยญาติบ่ทันญาติบ่เห็นมันจะเป็นของนิมิต นิมิตนิรมิต เป็นของนิรมิตของเขาเจ้า ให้เกิด คันจะไปทำนั่นอาจจะบ่มีกับบ่ได้ก็ได้แต่ว่ามาพิจารณาอยู่ บางเมื่อก็พิจารณาคักนี้ เอ๊ ของนิรมิต มันเป็นจังซี่บ่อยู่จังซี่ล่ะพี่นาอยู่จังซี่จังว่าว้า แต่ว่าคนพระทั้งหลายคือบ่อยาก เดินทางสายนี้แท้อย่างว่า ก็สิว่าบุญก็บ่ว่าบาปก็บ่ว่ากรรมก็บ่ว่า บ่ว่าเลย จากก็คิดว่าคันบ่มีบุญตาเฮาบ่ครบสมบูรณ์ได้ทาง ความเป็นพระหั่น ที่ได้ก็สิบ่เห็นคิดว่าเท่านั้นล่ะ ที่ได้ก็บ่เห็นว่าคิดว่าอย่างเดียวบัดนี้ มันมันเป็นอัศจรรย์เลยว่า อัศจรรย์หลายหลาย อัศจรรย์จนเกิน นี่ล่ะบอกว่าพี่น้อง จังว่าสักส่วน ผู้เขาเจ้า อยู่วัด ปฏิบัติจะเป็นหยังเขาเจ้าอยากให้แสดงโอ้เฮ็ดเอา เขาจะคู่เขาจะเห็นเฮ็ดเอา เฮ็ดจนผ่านอนุสกร ถ้าบ่ได้ผ่านอนุสกรมันไปบ่ได้ อนุหยังอนุกรรมฐานฌานบนญาณอนุกรรมฐานฌาน เอาตั้งมรรคไว้ปั๊บ ตั้งมรรคให้ถือมรรคให้ ถือมั่นตั้งมั่นด้วยกันในมรรค มรรคหยังล่ะ เอาตั้งไว้ให้เดินไปตามมรรคนั่น บอกกับเจ้า จุดหมายปลายทางใส่บ่ฮู้ เอาตั้งไว้ ย่างไปหาจุดหมายปลายทางก็อยู่บอกกับเจ้าอยู่ บาดนี้กันถึงปั๊บ นั่นจุดหมายปลายทางอันแรก คือว่า คันเฮาอยู่หันสู่หันแล้วก็มาพิจารณา ด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เห็นจังซี่ล่ะ เพิ่นเกิดให้เกิดปัญญาขึ้น เกิดเห็นคือ เป็นผู้ นักกรรมฐานคือเป็นผู้สอดรู้สอดเห็น นักท่าพิสูจน์ หาความจริง ตามคำสอนพระพุทธเจ้าคันได้เรียนก็บ่ได้เรียนก็บ่ฮู้ล่ะว่าซั่นดอก แต่ได้เรียนแด่มีต้น จังนี่บ้านบ้านป่าเนี่ย ผู้ใหญ่เก่าเขาเจ้าไปสอนพระ โอ้ยป่านนี้มันสอนบ่ได้ดอกมันลึงวัดแล้วว่าซั่นดอก เก้าปีสิบปีมันสอนบ่ได้ สอนได้อยู่เขาเจ้าบ่เอาบ่ตามบ่สอนดีกว่าแล้ว เขาก็ เรียนความรู้มาก็เรียน พระพุทธเจ้าก็บอกบัญญัติไว้ว่า ให้ถือมั่นยึดมั่นได้ปัญญา เขียนมาเขาเอิ้นว่า เอิ้นว่าพระพุทธเจ้าว่าให้เป็นให้ถืออุปนิสัย อุปนิสัยสี่อย่างในติด มันเป็นเรื่องใดเอาอุปนิสัยที่เราจะหลอก เจ้าก็ ไปบ่ได้คือพระชุมป้าบางนึงนี่ อยากไปเบิ่ง วาดเบิ่งแววแล้วไปบ่ได้ <laughs> ไปบ่ได้ พระเจ้าก็เลยไปบ่ได้ดอกว่าจังดอก หลวงตาได้เข้าบ้านตั้งแต่ สามเดือนอยู่วัดสามเดือนนั่นว่า สามเดือนห้าเดือนทีละว่าบวชเจ็ดวันดอกเดือนสิบสองเดือนสิบเอ็ดพรรษานี้เราไปบอกเขาวัดแต่ว่าสร้างวัดหลายว่าจังดอก สร้างแล้วก็บ่อยู่ มันเพียงว่าจังเขาว่า คือว่า อดีตกิเลสเขาเกิด หนึ่ง ความ ปฏิบัติพระพุทธเจ้า เป็นบ่มีวัด มีวัดจักแห่งเป็นบ่สร้างจักแห่งพระพุทธเจ้าเป็น ตามประวัติเป็นว่าจังดอก เขาจะไปห่วงหยังวัดเป็น ห่วงห่วงบุญห่วงคุณ อันใดมันสิถึงเขาอันใดเขาสิฮู้อันใดเขาสิเห็นเขาได้เป็นหลักว่าซั่นดอก มันจึงหาความจริงเด้อ นักปฏิบัติต้องหาความจริงเป็นผู้สอดรู้สอดเห็น ว่าซั่นดอก วางไว้ซะส่วนนี้มันบ่ดีไปใส่ดอกว่าซั่น อันส่วนทางเขาจะเดินของประเภทของเฮาเนี่ย บุญคุณเนี่ยเฮาสิค่อยสิฮู้เฮาค่อยสิเห็นว่าซั่นดอก เฮาฮู้แล้ว เนี่ยว่าเฮาไป ไปวัดตะภพแล้ว มันจะเป็นเรื่องใด เขาจะเบิ่งให้พิสูจน์ว่าซั่นบ่ซั่นเลยว่า เขาบอกว่ายังเขาเจ้าหลายดอกเขาเจ้าบ่มัก แต่แถวบ้านแถวเมืองเขาก็บ่มักเด้ เขามักพัฒนาพุ่นน่ะ แต่บุญคุณบ่มีที่แล้ว เฮาสิ่งเฮาสิซอยเฮาบ่มี แต่ว่าจังว่าก็เจ้าก็ ไป พัฒนาไปเลยคือหลวงตามหาว่าบัวละ เพิ่นก็ก่อสร้างไว้สามวัดได้สามวัด แต่ว่าเจ้านี่สร้างไว้สี่วัดสร้างด้วยตนเองเลย สร้างแล้วแต่บ่ได้อยู่บ่อยู่บ่เกี่ยว เกี่ยวเลย บ่บ่หัวชา บ่ได้อยู่ก็ตาม ที่ห้างจะพังก็สร้างบ่เกี่ยวบางว่าก็เป็นเจริญบุญอยู่เด้โคกลาดเป็นเจริญบุญอยู่เด้เนี่ย ก็เจ้ามา พาออกแรกไปญาติเฮาอยู่ จากอยู่ ฝากกับบ้านล่ะแต่ว่าแถวบ้านบ่เห็นดี ก็เลยหนี บาดพระ รุ่นใหม่มาอยู่โอ้เขาจะให้ดีไป บ่ได้ฟ้องเขาทำลายเบิดว่าซั่นเอาปากของเขาจังได้ ปากของพระเจ้าดีแล้วว่า วัดให้ค่อยสร้าง บ่เป็นสร้างให้ค่อยได้สร้างพระเจ้าดีล่ะ เจ้าแจ๊กว่าซั่นดอก เจ้ารักษาโตว่าซั่นดอก บอกก็ได้ว่าจะญาติเอ้าบอกก็ได้เขาขามเบิดยอดดูมันสิเบียงว่าซั่นดอก เนี่ยระวังแต่เฮือนเฮาเดี๋ยวท่านบอกซั่นเนาะ แต่เขามาทำลายเฮาท่านปลายเรื่องของเจ้าเขาบ่เกี่ยวว่าซั่น เนี่ย แต่ว่าก็ โคกลาด กุศลอยู่บ้านทะแบง บ่ได้สร้างแต่เขาเจ้าสร้างไว้ไปอยู่ เบิ่งคักๆหมดบ่เป็นแนวตัวนี้เปยังอยู่หั่นหนี เจ้าไปนี่แล้ว บ้านนี้สร้างหกลาด ไปสร้างหกลาดเออดีใคร ใคร เพราะว่าที่ก็ที่ของบุคคล เขาท้าเทศวัด ก็ได้ศาลาได้กุฏ เจ็ดแปดหลังบ่ ห้องน้ำสอง แต่ว่าผู้คนบ่อยู่ก็เจ้าก็สร้างต่ออีก แต่ที่บ่มีพระดอก ก็เจ้าบ่มักเจ้าภาพ เจ้าภาพบ่ แม่นก็เจ้า บ่เป็นแนวก็เจ้าติดต่อ เจ้าเลยดี มันก็ ดีอยู่ก็เป็นบุญเป็นคุณก็จะได้ดีอยู่ แต่ว่าเป็นจักจะเป็นบุญบ่บ่เป็นบุญ แล้วบุญบ่เห็นตัว <laughs> นี่ไปว่ากันทับไปใส่ก็อยากได้บุญบ่ว่า ว่านี่ไปบ่อนใดอยากมี อยากมีมารบ่หั่น แต่บ่บ่ถึงศัตรูจะเป็นมาร มาบาดบังเบียดเขาแล้วเป็นทุกข์ สารพัดละแต่สิมา วันนี้ บ่อยู่นี่แหละ แต่ว่ามาอยู่จังซี่ไปเนี่ย นี่ก็ อยู่อยู่อยู่ทงหน้าตรงเทิง อยู่ทงหน้าบ่เฮ็ดได้จริง นี่ก็ที่เกี่ยวเป็นหน้าเลยเนี่ย บ้านนี้มันมีหลายหม่องเฮ็ด บ้านนี้เขาว่าปลูกปาล์มลูก ลูกสาว ลูกเขาปลูก แต่ว่าอยู่เถอะก็บังเบียดอีกละ มาอยู่นี่ ว่าว่าเสียว่า กูอยู่ที่กู กูกินข้าวกูมันเกี่ยวยังกับสูจนแล้วจะไปทานกูมาที่ กูรับแต่สูบ่บ่อยากมาทานกูอยู่ปัจจุบัน บ่ได้เกี่ยวกันนี่แหละมาถามมาเลขจังซี่ ว่านึงโอ้เลขเขาสูงว่าสูแต่แห่งบ่บอก เขาถามมีแต่ลูกหลานเขาบอก บอกเขา โอ้หลายงวดอยู่แล้ว บ้านนี้ มีแต่กิน บ่ทาย นั่นแหละสูว่าซั่นดอกสูจักได้กินแต่สูบ่เบิ่งห้องน้ำจักเที่ยว่าซั่นดอก สะอาดบ่ห้องน้ำมันวางทีละบ่รู้จักเขางงๆอยู่บัดนี้ก็เลยไปซอย แก้ซอย ชาวบ้านทุกคน ก็เลยว่าเออการปฏิบัตินี่ มีกิ่งเด้ บาปบุญ เท่านั้น บาปบุญคุณโทษมีกิ่งเด้สารพัดที่เขาจะว่า เอาว่าไปเมื่อเกี่ยว กูกินข้าวกู สูก็กินข้าวสูนอนเฮือนสูอันนี้กูกินข้าวกูนอนเฮือนกูก็เละไปก็เละๆแล้วไป บ้านนี้อยากมากคือยังเนี่ยคันมามาถามได้เลย สูด้วย กูกินข้าวกูตัว วางตรงนี้ โอ้เท่านั้น เละๆแล้วไป เนี่ยพี่น้อง ถ้ามีลูกมีหลาน บวชเข้ามาเดี๋ยวอยู่ถวัน ออกปฏิบัติให้เห็นตัวเห็นตัวเห็นตัวเหมือนกัน ขณะว่าเห็นเกินว่า ตั้งมั่นไว้ นั่นแหละ ตั้งมั่นตั้งสัจจาไว้ ลดกิเลสให้ได้ หลวงพ่อหลวงตามหาบัวว่ากิเลสกิเลสมันความเพลินแล้ว ลดกิเลสลดกิเลสโม่จะเข้ากิเลสก็มี เออของกัน ผ่านนะโม่จะเข้ากิเลส นี่กิเลสเป็นมันยังเรียกกิเลสด้วย เอ้ยดอกว่าจะบวชดอกว่าจะนะ ได้เรียนหอดทำไหนร่างรายหอดทำเอก จังเขาทางปุ่นนี่ได้ทำเอก เอาทำเอกได้บ่เคยย่างพัน ทำไปเลย มันย่างผ่านโอ้ยบ่เกี่ยวกันเด้อ สมัยผมเรียนเนี่ย อักขระทุกโต ต้องให้ถูกที่ถูกบ่อง ได้กับปากชัดเจน คนนี้ผมเรียนมาสนุก บอกกับเจ้า บ้านนี้เรียนแล้วให้มันเกิดแก่ประโยชน์กับประโยชน์แก่เจ้าของ เพิ่นว่า เอาอยู่ทำตีไปแล้วว่าจะหลอกต้นมันอยู่ทำตี อยู่โทนต้นไม้หนึ่งสัญญาดองนาบุญดาวหนึ่งเบิ่งแล้วบอกมันมีหยัง อยู่หั่นน่ะเพิ่นคือเน้นหนักแท้ เขาบอกเท่านั้นว่า บางคนก็ว่าสอบมาเยอะ มันมีหยังร้อนพอ ไปเบิ่งเอาไปพิสูจน์เอา ใหญ่เบา คันบอกไปแล้วมันบอกมันเอิ้นว่าอวดอวดคุณพิเศษที่บ่มีในตนมันเป็นอาบัติจังซั่นว่าบอกให้ มันเป็นอาบัติเลยเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวจังซั่นพิสูจน์ตนเอง เจ้าก็ก้าวอยู่กันล่ะวะ แต่ว่าอยากใคร ทำละลายคือฟื้นฟู ศาสนาเขา ฟื้นฟูศาสนาแล้วก็ซอยเจ้าของ บ่บ่ว่าจะศาสนาเจ้าของมันยังซอยได้เด้ เจ้าของซอยเจ้าของ บางบางคนก็สอนว่า เพื่อหยังว่าซั่นเพื่อสอนเจ้าของ ไปจังซี่ก็มีเด้เอาชนะเจ้าของ สอนเจ้าของสอนไหนที่ได้เป็นธรรมรักษายังจึงจะเป็นธรรม อันนั้นล่ะสอนเจ้าของว่าซั่นล่ะ บางอย่างนี้ที่ไหนคนจะเป็นธรรม หนึ่งรักษาสัจจะ รักษาใจ อย่าให้ร้ายผู้อื่น แล้วสอนบุญมันเป็นมันเป็นมันเป็นมิจฉาชีพที่สอนบุญบางคนว่าอยู่เด้ จะสอนบุญเด้อมันเพียง เขาสั่งศัตรูตัว สร้างศัตรูใจสร้างศัตรูใจ ในเมื่อเขาบ่เชื่อ เขาก็อายเขา เห็นไหมเห็นไหมเขาอยู่จากโง่ จากเขาอยู่จากนิสัยคนบ่เชื่อนิสัยคนเชื่อบ่คนนั้นเด้โอ้ยังจะบ่จัก จังว่า พระเจ้าเพิ่นแหลมเด้แหลม เอาใจดิใส่นะโมตั้งแต่กูกูพุ่น พอมากูกูจันโทก็ได้พุ่นกับโปโคตรโบฮอดโคบโด บาดนี้ อาริยาเบโต อาริเตเบโตนี่จักเพิ่นนี่ต่างวางได้ยังบ่ทันฮู้เลย ใช่สามอาจารย์ นะโมเลย นะโมตัสสะนี่ ตอนพระพุทธเจ้าว่าปราบมารไว้ดิปราบยักษ์ดินะโมตัสสะดิมีพระอินทร์กับพระฤาษี กับอินทร์พระพรหม กับพระฤาษีว่าพระพุทธเจ้ามีหลาย ฤทธิ์มาก สามารถปราบยักษ์บ่ให้กินคนได้วันนี้คาถาพญายักษ์ก็จะลึกไว้เด้อมัน คาถา ขอพญานาคบ่ให้มาทำลายมนุษย์พระเจ้าจึงไว้เขาก็ได้เด้ ได้ ได้มาตามันเป็นมาเนี่ย คันเฮาภาวนานี่ ส่วนมากมันสิมี มันมีพวกสำคัญมหาอยู่ วัดมหาอยู่ คาถาพญานาคมี ตามันเดือดมาแต่ว่า ตามตำนานก็ว่ามันจะมีอยู่ที่พญานาคที่มีลงมาอยู่เด้ มีบาอยู่ ไฟพระไรกันเขาจะก็บอก พญาปากเข็ดเขาจะก็บอก จะบอก แต่พวกกันอยู่ สูงๆเวละอยู่เขาบ่เห็นเวละ พวกเทพ พระเจ้าร้อยว่ามาหายไปอินพระพรหมมาละเขาบอก พญาปากเข็ดคือนั่น ไฟพระไรกันคือนั่นนะมันสามารถจะเปิดเผยได้ เรื่องเขาปฏิปัฏฐานสิกะ กรรมฐานสิ ความจริงมีหลายแต่ว่ามัน โอ้กระดังหลายปีเนาะ ไปกระงอกกระแงกกระงอกกระแงกกระงอกกระแงก จังหวะบอกว่านี่ก็ไปเลยให้ได้ก็จะเห็นยาก บอกกันนั่น พอไปจะหนึ่ง มันทั้งที่ชวดกลับเกินหอยถอยหลังมันก็มีตั้งแต่ก็กลับกระงอกกระแงกแยนอนปลาร้อนดงไป อยู่กับป่าดงไป บาดนี้แบบฝันเขาแปลเมตตาเปิดยาน อันหนึ่ง เขาบอกว่าเปิดยานเขามาบอกว่าอันอันนี้ มันเป็นของปอคิดถึงเหมือนกันก็ว่า ปอคิดถึงเหมือนกัน ก็เลยเศร้า ปอคิดถึงก็คือคนตายใหม่ เนาะเห็นบ่ปอคิดถึงคือคนตายใหม่ ใช่ปอยานอันนี้ แต่ว่าเฮากับบ่บ่ไปบ่ไปยิงสันเหมือน ชัดบ่มาเอาไว้บ่ไปแล้ว มันเป็นหยังจิตสันโดษ เอาเข้ามานี่บ่เป็นว่าสิวิ่งเต้นไปหาจังซั่น เอาบ่หา แล้วจะเกิดเกิดกระรับก็เกิดกับภัยไปที่แล้วบ่ได้วิ่งเต้นไปหาจังซั่น บ่จะเกิดกับภัยไปก็แล้ว บ่ได้วิ่งเต้นบ่ได้กระโดดโดดเต้นบ่ได้ ยังเป็นบุญเป็นทานนี่ ไปนี่มาในใกล้เดี๋ยวเห็นวัดดิ ตามตามตามบ่สนใจ นี่นะบ่สน ในทางนี่ สนในทาง เจ้ากุวินดาโสตวิญญาณที่หาเวรมโนวิญญาณ สนในทาง ปฏิบัติธรรม คืออยากเห็น วิญญาณอันใดบริสุทธิ์วิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อคืนนี่มาดิเมื่อคืนนี่ คืนนี่มา ก็ลงไปแล้วก็ว่า มาจากหันจากนี้ ลูกน้องมีลูกน้องไปด่านนึง เขาว่าเมื่อคืนมาโอ้จับจับอยู่ จับจับอยู่ นุ่งเสียสีเทาๆกางเกงสีเทาโอ้ กางเกงสีเทาโอ้เสือสีเทา แต่กระดุมนี่เอ่อกระดุมทองเม็ดที่กระดุมแต่เสือแขนลง จับอยู่ เกือบอยู่ จับปั๊บ เบินเบินขวาหาไปสายหลุดมือไปซ้ำ ขวาไปสายหลุดมือเลย มาบนอยู่นอกแต่ว่าผู้เดียวบสันบสาย มาได้ทั้งปูนมา ทั้งปูนบอกมา บ่ไปยังดอกบ่ไปยังดอกเพิ่นจับเพิ่นอยาก สัมผัส ใครไปใกล้เพิ่นอยากจับ ทุก ตนนี่แหละว่าซั่น เพิ่นจับเพื่อยังเพิ่นอยากถาม เท่านั้น ก็แค่เดียวมิด เจ้าก็สนทนากัน มาจากหันจากนี้ เสื้ออะไรเกิดเสื้อ เพราะว่าเสียงสองเสียงมันสลับกัน ผู้หนึ่งเสียงใหญ่ผู้หนึ่งเสียงน้อย เสียงกลาง แต่ว่ามาจากคุณ เสื้อยัง เขาบอก <laughs> เขาบอก เจ้าสิหูจัก หูจักอัน องค์นั้นองค์นี้บ่หูจัก เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นให้ลงมาถามเบิ่งแม่นรีบ่ เขาเจ้าตามไปอยู่ที่เอาฟัง จะใช้ความอย่างสั้นใช่ที่บ่ มันแม่นบ่เขาก็ตอบไป เขาตอบเลย โยได้ยินวางใช่ล่ะ สัตว์นี่มันเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ทรมานที่สุด มนุษย์ที่ทำใจที่สุด มนุษย์ที่เอาชนะใจเจ้าของที่สุด มนุษย์ที่สอนเจ้าของให้ดีที่สุด โอ้ดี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 ว่าจะต้นอย่างนี้ บาดนี้ว่ากันไปว่ากันมา มิด เอาไปใจแล้วว่ากันไปปั๊บกลับขึ้นทีแล้วว่าจะกลับขึ้นเก่าแล้วว่าจะเออดีว่าจะบอกเลย เพราะว่า ได้ได้ปรึกษากันอยู่ว่าซั่น ว่าอันนั้นก็ของเพิ่นอันนี้ก็ของเพิ่นอันนั้นของเพิ่น เราก็ให้ ลงมาสืบถามเบิ่ง โยมแม่นแล้วว่าซั่นดอกแต่หลายสิบปีเลยสิบสิบกว่าปีแปดยี่สิบปีไปเลยว่าพอยี่สิบปีสักพักว่าเจอ แต่นี่ไม่ขึ้นไปนอนฝัน ว่าก็เลยว่านี่ไม่ขึ้นไปได้พอไปถามเอาโย ว่า จะไปให้อยู่ดอก เป็นว่าจริงแล้วว่าเอาเรื่องนี้บ่ว่าซั่นก็จะถามบ่ยังบ่เห็นเราเบิ่งแผ่นดินเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองซะก่อนก็เลยบอกเท่านั้นละว่า บ้านเมืองจะเป็นได เอาเออขออันนั้นอันนี้ ผมมีบ่ได้ได้ได้สามร้อย ขอได้สามร้อยแต่ว่ากับปีนั้นเขาว่าดาวฝนดาวฝน ปีพศตัวเอง พศ ประมาณสี่สิบสองบอก ดาวผลดาวผลมาทางอากาศ นั่นแหละ พอดีพอดีปีนึงพอดีนะ เมื่อกะ โอ้ถนัดอยู่จะแรงวะ ถนัดอยู่ บันเสือกะ เสืออยู่บันเสือเสืออีกก็เสืออยู่บันบ่เสือกะ บอกเขาอยากเสือแต่ก็ว่าพิจารณาให้ดีที่สุด เพราะว่าเบิ่งบนบนบ่เสือดีคือมันเสียงเดียว คันบนเสือนี่มันสลับกันสองเสียง สองเสียงสามเสียงสี่เสียงห้าเสียง มาดีผู้หญิงก็มีมือ แม่ที่หลีแล้วแม่ที่หลีแล้วแม่ที่แล้วอยู่ใกล้ๆเห็นละ ผู้เดียวก็ ผู้ที่โยกบวบบวบบวบ เสียงยางตึกตึก มาจอบอยู่เลยสุดจอบอยู่เลยเสียงยางนี่ข้าต้องมาจอบกับซองเบิ่งไม่หยังบ่มี ถ้าพูดบ่เลย บ่ไปหยังดอกบ่ไปหยังดอกเปอร์เซ็นต์ญาติเป็ดญาติเป็ดเธอเธอจะ